สวัสดีครับผมจอห์นลุงเดีย ชาแนล นะครับผมเนาะ นี่สวัสดีนะครับก่อนนอน good night คืนนี้นะครับผมนะ ป่าหมู่อ้วนมาสวัสดี และก็ นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ เอฟ ซี แต่หมู่อ้วนเรายังไม่นอนครับ ไหนบอก เอฟ ซี ก่อนเด้อ good night ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดี กำลังฟัดกับกิ๊กอยู่ครับ หมู นี่ดู เอาละเอาเออเอาเอา เอานี่ อืม ทรายแตกไปแล้วครับเอาเอา จะนอนยังอันนี้หืม มาบอกฝันดี เอฟ ซี ก่อนเร็วเร็ว อืมเอาเอา อืม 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 อืมอืม เนี่ยครับกว่าจะได้รับได้นอน เอาแล้วเอาแล้ว อืม อืมเอา อืม เอาเดี๋ยวพ่อปูที่นอนเร็ว อืม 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 ไม่เอานี่ไงทรายแตกแล้วครับ เอฟ ซี ไหนมันจำห้องไหนได้นี่ หืม จำตรงไหนได้นี่หืมอืมดูมัน อืม ทรายแตกเหลแล้ว <laughs> มีภู มีภูนี่ ของพี่นีโอนะตั้งแต่พี่นีโอยังเล็กๆ อืม อืม อะไรอะไร อืม ไม่ให้เล่นแล้วนะถ้างั้นถ้ากินอ่ะอืม อืม อืม อืมอาจจะอืม อืม อืม เละครับเละ เอฟ ซี เละไม่เอา อืม แม่ก็ยังกินข้าวอยู่นะครับผมเนาะ ส่วนเด็กๆดีๆบุญรอดนี่ก็เสร็จสรรพกันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็กองไฟ กำลังเล่นกองไฟพักนะครับ หน้าบ้านเด็กๆนะครับหน้าบ้านดีๆบุญรอด นี่นี่ ตามู่ไปเออมาครับผมเสร็จสรรพเรียบร้อย อืม อืมหมู แน่แน่แต่แต่ เอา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  อืม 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 นี่แต่ว่าไม่ปิด ไฟก็ไม่ไม่นอนครับ อืม อืม เละ นอนยังอืมจะนอนยัง อืม อืม เอาวันหนาดีกว่าเนอะวันนี้เอาวันหนาดีกว่า อืม อืม อืมเอาดูกับ เอฟ ซี นอนหลับฝันดีบอก เอฟ ซี ได้เร็ว เร็ว หมู แน่แม่มานู่นเดี๋ยวแม่มาแน่แน่ แน่แน่แน่ อืม โอ้ยปูเป็นหน้าแล้ว พอดีสัก ที่นอนมู่นะครับ อันนี้ปูเป็นแบบนี้ดีกว่าครับ เอฟ ซี แป๊บนะครับ อืม นอนได้แล้วมั้ง อืม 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 ปิดไฟเนาะ พอปิดไฟนะ บอกคุณนายราตรีสวัสดิ์ เอฟ ซี ก่อนเร็ว นอนหลับฝันดีเร็ว อืม หมูง่วงยังบอก เอฟ ซี เร็วง่วงยังอืม ง่วงยัง อืมกัดจนเละจนไส้แตกแล้วอืม อืม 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 อืมเละ อืม อืม ไม่เอานะไม่เอานะ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตีเดี๋ยวแม่ตี แม่เล่นแล้ว สายแตกมาแล้วกัน พออุ้ยอือหือ ดูดู กระโดดนะ นอนแล้วมั้ง ดูดูดูกับ เอฟ ซี ดูดูอืมอืม นอนแล้วมั้งเพราะว่านอนแล้วมั้งอืมเละ อืมอืม อืม อืม นู่นดีดีนอนแล้วนู่นบุญรอดก็นอนแล้วนู่นฮะ ดึกแล้วมั้ง อืม ดึกแล้วพ่อว่านะ นอนแล้ว แน่แน่ปิดไฟนะ อืม อืม อืมน่าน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 พอถ้างั้น พอไม่เอาไม่เล่นแล้ว แน่แน่ยังจะดึงมาอีก ดูดูกับ เอฟ ซี ดู อืม อืม ตีก้นมัน <laughs> ตีก้นมัน ตีก้นมันพอแล้ว ไม่เอาพอแล้ว มันดึก เขาจะนอนนุ่นลุง ลุงนอนแล้วนุ่น อ่า อืม ดู อืม มันปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วถ้างั้นนะ ปิดไฟเนาะ เละเละ อืม อารมณ์ดีครับผม เอฟ ซี แต่แบบนี้ อืม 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 เละ เดี๋ยวแม่ก็มา ก็ต้องปูมาอีกทีครับผมเละแบบนี้เละ ต้องปิดไฟอย่างเดียว ปิดไฟนะ อืมอืม อืม อืม เหนื่อยยังหายเหนื่อยยัง อืม อืม เหนื่อยแล้วมั้งนอนแล้วเนาะ อืม ก็ปิดไฟนะ คุณไนท์ราตรีสวัสดิ์เร็วบอก เอฟ ซี เร็วนอนหลับฝันดี เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี หมูครับนอนหลับฝันดีแล้วเร็วเร็วเร็ว นอนแล้วปิดไฟแล้วเร็วดึกแล้ว อืม ไม่เอา ดูดูดูแน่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  ดูดูแน่ โอ้โห อืมอืม อืมอืม งั้นพ่อปิดไฟแล้ว นะ เอากับผม เอฟ ซี ไม่งั้นไม่นอนครับถ้าไม่ปิดไฟ สำหรับคืนนี้นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นอนหลับฝันดีนะครับร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองแล้วก็ มีสิ่งดีๆมีความสุขเยอะๆนะครับ ในชีวิต อืมไม่เอาเละมาแล้ว เดี๋ยวแม่จัดการ อืม อืม แน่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  แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราปิดไฟแล้วเนาะ แน่นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัดเล่นกัดเล่นอ่ะ อืม ครับพอดีกลางวันไม่ก็ได้ลงนะครับ กำลังก่อสร้างห้องเลยนะครับใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมนะ ก็มาอัปเดตก่อนนอนใน FC ดูนะครับ สำหรับคืนนี้ครับ good night ราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับผมเจอกันไหมนะครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับหมูเร็วแน่เร็ว แน่แน่แน่ดูดูแน่แน่ พอ <laughs> ปิดไฟแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม